ค่อยค่ำลงอีกแล้วพี่น้องเบิดเวลาไปอีกมื้อนึงเนาะ มื้อนี้ก็ยังอยากลมๆอยู่เด้อพี่น้อง สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดเบิดมื้อเนาะมื้อนี้ ไปอั่น มื้อเช้านี่พากันเมี้ยนเรือน เมี้ยนเบิดเรือนแล้วพี่น้องทั้งเทิงทั้งลุ่มเพราะว่ามันลมอยู่สองสามมื้อ เรือนมีตั้งแต่ขี้ฝุ่นแล้วก็ มีขี้เหงื่อนกคาบขึ้นน่ะเนาะ แล้วก็เมี้ยนห้องแหน่เพราะว่า มื้ออื่นเนาะแม่ย่าก็สิขึ้นรถแล้วมื้อฮื้อก็มาฮอดบ้านพี่น้อง เลยเมี้ยนเรือนท่าเพิ่นเมี้ยนเรือนแล้วแล้วก็ เข้าตลาดพี่น้องไปซื้ออั่น เครื่องมาไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ แต่กี้ว่าสิไปซื้อมื้ออื่นเนาะเพราะว่ามื้อฮื้อเฮ็ดแล้วย้านบ่มีเวลาไปซื้อบ่จักอยากลงไปถ่ายคลิปอยู่อั่น หนองรวมแหน่ แต่มื้ออื่นบ่าวต้นว่าสิเมือบ้าน ก็เลยไปซื้อมื้อนี้เนาะย้านบ่มีเวลาไป ซื้อมาไว้แต่แบบพวกเครื่องเฮ็ดน้ำกะถอกกะทิอิหยังเนาะ แต่ผักยังบ่ทันไปซื้อผักวันที่สามสิบจั่งสิไปซื้อ เพราะว่าบุญวันที่สามสิบเอ็ดเด้พี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้ววันที่สามสิบเนาะตอนแลงจั่งสิเข้าตลาดไปซื้อผักบัดนี้ ตอนนี้ก็ อนามัยแถวข้างบ้านพี่น้องเพราะว่า ถุงยางอิหยังมันปลิวมา เก็บเมี้ยนถุงยางอิหยังกระตุกน้ำ ถิ้มออกมาแต่ในล่ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้เก็บไปถิ้มดอกเนาะสิเก็บไปเราสิเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อ เราสิเอาไปเฮ็ดแนวไล่นก ห้อยเอาเชือกฟางห้อยแล้วก็เก็บก้อนหินใส่ทางในเวลาลมพัดมา มันคือสิดังนกคือสิย้านคิดว่า กระป๋องเบียร์เดะเฮ็ดได้อยู่ต้น แบบห้อยเดะแล้วก็มันเป็นเสียงแป้งแป้ง ป๊าดจักสิมีแต่อิหยังอีหยาเนาะ สบายดีแน่
สวัสดีจ้า
จักสิมีแต่อิหยังอีหยาเนาะ ในสวนผักขาวหุ่งอยู่ห้อยยับย่างอยู่ อากาศมื้อนี้ก็ ยังลมอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ก็ไคแหน่แล้วเนาะ ก็ยังหนาวอยู่ หนาวแต่ก็บ่เท่ามื้อก่อนเนาะ มื้อ มื้อ มื้อนี้วันศีลดับเนาะ หนึ่ง สอง สาม มื้อบุญแม่นมื้อออกใหม่สามค่ำเด้อพี่น้อง ออกใหม่สามค่ำเดือนสาม อีกสามมื้อจ้า มันคือขึ้นเนาะ คือว่ามันตายแล้วว่าหั้น หญ้าขึ้นแถวข้างเรือนบ่ต้นว่าสิซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า เก็บโลดแถวนั้นกะ เดี๋ยวมันอยู่แถวหลังอันนั้นกระสอบถ่านหั้นเด้มันปลิวมา ป๊าดบักเลนข้อยสุกหลายแล้ว แต่กะโตที่กำลังสิใหญ่ก็บ่ได้เกิดซั้นพี่น้อง ตัวที่กำลังสิเกิดก็นกกินก่อน นี่ <laughs> ไม่เหลือเลยเนาะ นี่สุกหลายแล้วพี่น้องนี่ บักเลนน้อย อื้อ ดกแฮงเด้อ อืม สุกบักหลายๆหนึ่งต้น พี่พี่พี่ เดี๋ยวเราสิเก็บไปใส่ตำมื้อแลงพี่น้อง ไปปากซองซื้อตีนไก่มาสิตำ อันที่กินตลอดเนาะ ตำตีนไก่จ้า ผู้ทั้งผู้ก็สุกแดงหุ่งอยู่ สวนผักตัวนี้ก็เริ่มห่างแล้วเด้อพี่น้อง ก็สิยังแต่พวกผักตั้งสายผักแพรว ผักเสริม แล้วก็ต้นหมากพริกเนาะ อันนั้นก็คืออันดอกดาวเรืองเราตัวที่มันเหลือกำลังสิบานแล้วพี่น้อง นี่ผักกาดเราใกล้สิได้ลงนานแล้วพี่น้องใกล้สิได้ลงปลูกแล้ว นี่อีกประมาณทิศหนึ่งเนาะคือสิได้ลง เพราะว่าอันนี้เราก็แป๊บเดียวนี่ก็ใหญ่แล้ว ป๊าดออกดีคัก แต่ก็ใบเหียนของป่องแกงแป้งจักอิหยังสงสัยแมงบ่ นี่สงสัยสิแมงตัวน้อยๆนี่ ใกล้สิได้ลงนานเลยเด้อพี่น้อง บล็อกเคอรี่กับกะหล่ำดอกก็ใหญ่คือกันแล้ว อื้อใกล้สิได้ลงนานแล้วจ้า เดี๋ยวเราสิมีสวนผักอีกสวนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่ง แต่มันพี่น้อง นี่เป็นหยังมันคือตายจั่งซี้ นี่ อันนี้ก็เหี่ยว อา รากขาด บ่รู้อิหยังกัด อื้อ มุนเบิดนี่ ออกก็ออกพอดออกโพพี่น้องป๊าดโถ สะอ่อนความเพิ่นออกเนาะ ก็คือว่าเราบ่ได้หว่านถี่ปานใดแล้วเรารดน้ำแล้วมันไหลมาโฮม นี่ตัวที่เหี่ยแถวคันนี่ก็ออกคือกัน ตัวที่ในมันเฮ็ดเหี่ยตอนเราอั่นทุบถุงมันแล้วมันเหี่ยน่ะเนาะ ป๊าดออกดีคักพี่น้อง อันนี้คือผักชีจ้า ส่วนข้างนี้ก็ผักตั้งสายเนาะเราเอามาบ่งไว้ เพราะว่าในหั้นมันหลายแล้วเอามาบ่งไว้ข้างนี้นำ ตาเว็นแดงพี่น้อง ใกล้ชีวิตยามหนาวคักแล้ว
จะเบิ่งลม
มันก็ธรรมดา
ลังลังใดมันจะเบิ่งลังใดนะ
<laughs> ลมสองมื้อ สังกะสีหลังใดไปเลย สังกะสีเรือนใด ป๊าดมันขนาดเอาไม้เต็งไว้ได้นี่เนาะผู้ ขาดไปพุ่น เริ่มค่ำแล้วอากาศก็เริ่มเย็น เจ้าสิเอาไปไส ปลูกก็บ่ทันปลูกตอนนี้ มันสวนมีอยู่ตอนนี้ นี่เอาเขาไว้นี่ นี่เอาเขาไว้นี่ เขา ต้องตัดปลูกยามนา ตัดครึ่งเนาะไม่แท้ระวังมันถูกรถเด้อ หน้าบ้านเราก็ดอกไม้ก็เบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็งัวกินนี่มันใกล้รั้ว งัวกัดงัวจ้องอยู่คุมื้อ อื้อสิเบิดแล้วตัวแคมรั้วนั่น ส่วนในนี่ก็นกกินพี่น้องเอ้ยไม่ได้ บ่ได้หยังจักดี้ ลงมาจิกมาตอด พี่ มันตอดมันแก่มาพี่ แห้งแล้งแล้วอิหยังกับต้นไม้กลายเป็นสีแดงเบิดแล้วพี่น้อง ทุกคนมีไผเคยเป็นคือกันบ่ อันอากาศมันแบบอากาศมันเย็นและผิวแห้งแล้วมันเกิดไฟฟ้าสถิตหั้นนะ มื้อวานนี่เนาะเบิดมื้อกับมื้อคืนนี่ ซูนกันก็บ่ได้กับอีร้อยนะซูนบ่ได้แหลน มันซอดกันหั้นนะแต๊บแล้วมันก็สิมึนๆเจ็บๆมันก็สิมีไฟหน่อยหนึ่งมื้อคืนนี่ก็ ขนาดสินอนนะ ปากนี่ก็บ่ได้ทาอั่นวาสลีนบ่ได้ทาอิหยังเนาะมันแห้ง ลูกก็บ่ได้ทาผิวเลย สิไปจุบอีลอยหั้นนะจุบหน้าผากอีลอยก่อนนอนจุบแล้วค่ะมันอันซอดขี้ซบกับหน้าผากอีลอยมันซอดกัน เบิดมื้อมื้อวานนี้นับเทื่อก็บ่คู่เที่ยแต่ซอดกันจนบ่กล้าฮอดจับกัน สิอั่น สิตุ้มผ้าห่มให้ลูกก็ยังสู้ลูกบ่ได้มันซอด พัดเป็นคนบ่มักทาครีมทาผิวแน่เนาะแบบคันเวลาอยู่เรือนบ่ได้ออกไปไส ครีมทาผิวธรรมดาก็บ่ได้ทาเลยปะให้ผิวแห้งๆแบบม่นๆเนาะ โทรหาใครคะ สบายดีปะลุงแล้ว สบายดีปะลุงแล้ว เจ็บเข่าล้มเฮ้ย สบายดีปะลุงแน่แล้วคนหู สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่ะลุง
<laughs> อารมณ์บ่จ่อย ย่างอะบ่ย่างซื่อๆให้บ่จักเต้นจักดอง ผลิกเกือบล้ม เข้าถลอกไปในหน้าบ้าน โทรหาไผลูก หึ ใครอะ
ย่า
ย่าบ่รับซ้ำ
เป็นหยัง
บ่ฮู้
เอามันคือเป็นนี่พอโทรศัพท์ ยัง ยังบ่ทันขึ้นเครื่องเขายังบ่มารับซ้ำรอเขาอยู่
<laughs> โทรบอกกับย่า
เขาว่ามื้ออื่นเขาว่า
ฮะ
ว่ามื้ออื่นเขาจังสิมารับ
เป็นหยังคือต้องมื้ออื่น
เครื่องเขา เครื่องเขาเต็มมื้อนี้เขาว่ามื้ออื่นเขาว่า
เขาเต็มบ่
อืมเครื่องเต็มเขาว่ามื้ออื่นก่อนเด้อสิมารับเขาว่า
เป็นหยังเครื่องคือเต็ม
เอาเครื่องเต็มแล้วมันเต็มเครื่องเขานะเอามันเป็นหยังโทรศัพท์ เขาว่ามื้ออื่นเขาว่ามื้ออื่นผู้แลงานจังสิไปขึ้นเครื่อง
<laughs>
เตรียมเครื่องถ่าเขาอยู่เขาแบบบ่มาเอาเฮ็ดได้สัก
แน่ ย่าขึ้นเครื่องมื้ออื่น มื้อฮื้อย่าก็ฮอด เว้านำแหม
เครื่องก็ได้เครื่องก็เต็มแล้ว นะเครื่องเตรียมแล้วเขาแบบบ่มาเอา
มาใส่ให้แม่เบิ่ง
ไม่ใช่เครื่องนะ
เนี่ย เด้เครื่อง
ใส่ให้แม่เบิ่งย่าแหน่
ว่าไม่ใช่มา
ให้แม่เบิ่งย่าแหน่
ว่า เอาโทรศัพท์จะเป็นยังไงมันก็เป็นอะไร
<laughs>
มันเป็นอะไรมาเอามากินเด้อ เอาข้าวเหนียวมาให้เด้อ
เว้านำแม่ลูกเว้านำย่านำแม่
อีแล้วยืนซ้ายอะไรเนี่ย
อยู่ไสบอกย่าแหน่ อยู่ห้องไผ
อีแล้วยืนซ้าย
ของยา
ถ้าโทรศัพท์เป็นอย่างก่อน
เขากับหยัง
เดี๋ยวนี่
มันบ่ได้มันบ่ได้ เอามาคือเก่า
กินข้าวกับหยัง
เอาไข่ ไข่
กับไข่และอีหยัง
กับไข่กับหมูปิ้ง
กินกับปูปิ้ง
บอกย่าแม่เรากินกับหยัง
เรากินกับหยัง
อีลอย อีลอยนั่นกินกับหยัง มาแต่ปากซองหั้นเด้ อีลอยกินกับหมูหยอง
มันเขามันทำง่ายของกูแล้วมันเป็นยังมันบ่ได้ครับ
แล้วกินกับหมูหยอง แล้วกินกับหมูหยอง
หมูหยอง
หมูหยอง
หมูปิ้ง
บ่แม่นหมูหยอง
ย่าว่ามันบ่ได้ยินโทรศัพท์ย่าวางแม่บอกย่าแล้วแม
โทรศัพท์โบ
<laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs>
เออครับกูมันบ่ได้ยังเป็นยัง เพราะมันของง่ายพี่
ซ้ำซ้ำนี่เด้อนั่นน่ะนะเลยโทรหาหยาคือบ่ได้ซะ
ฮะ
นั่นน่ะนะเลยโทรหาหยาคือบ่ได้ซะ
เออมันยังโทรมาสักคำนี้แหละละ
โอเค
ย่าสิไปตลาดอีกแป๊บนึง
สิไปเฮ็ดหยัง
แป๊บโทรมา ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปซื้อขนม
สิชื่อ
โอเค
สิชื่อสิชื่ออยู่ไส
ตลาดพุ่น หามันเป็นอีกแหละ เอามาตีนไก่
ไม่ใช่
เอาไปปิ้งเอามา
อืม
ใส่เนื้อ
<laughs> เอ้าบอกย่าคันบ่เอาหยังก็บอกย่า ย่าสิไปตลาดแล้ว
ฟังเถอะลูกโทรศัพท์มันเป็นอีกแหละ
บ๊ายบายก่อน
แล้วมันเป็นอย่าง ก็จะเหมือนงามนะสัก
<laughs> เอ้อจะแม่นงามหลานสาวนี่ก็ เอ้แล้วสิได้หยังของฝาก บอกป้าลุงแหน่เร็ว
ช็อกโกแลต
มาดังๆแหน่ติ
ช็อกโก
ย่า
แลต
ย่าซื้ออิหยังมาฝากอีร้อยเดี๋ยวย่าให้เบิ่งมื้อคืนนี้เด้บักหลายๆเลย มีอะไรบ้าง
สเก็ต
สเก็ต
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดมันคืออะไรแม่ไม่รู้จัก
เก็ตบอสนั่นเด้ ตกนั้น ลูกลูกขึ้นแล้วก็เจ็บขา
เล่นบ่ได้แล้วบ่ได้เจ็บขา ให้บอกบ่อยู่ซื่อๆทั้งย่างทั้งเต้น เจ็บขา
แม่
หือ
เราไปโรงเรียนเดี๋ยวอื่นนะ
โอเค โอเคจ้าพี่น้องเนาะ
ลุงครู
เดี๋ยวถ้า
ลุงครูให้เขา
มื้อหน้าไปรับย่ากันเนาะ อีกสองมื้อจ้าขึ้นรถมื้ออื่นมื้อฮื้อฮอด ร้านน่ะให้ขึ้นเครื่องบินมื้อนี้ <laughs> โอเคจ้าทุกคนเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า สบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีป่าลุง